และแล้วก็มาถึงวันที่ต้องตัดสินให้รู้แพ้รู้ชนะกันไป
เจ้าเก้าเก้าสองแปดวันนี้เจ้าต้องมาเจอกับข้า
เจ้าเคฟล่าจีน เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าเหรอ
ทักษะที่หนึ่งโคเมียนสนิมว้า
ป้องกันด้วยโล่เคฟล่าเก้าสองแปดโจมตีด้วยทักษะเทพความเงาไร้สิ้นสุด
โจมตีกลับด้วยกันลอยโลโก้ซีย่อตามด้วยโคเมียมสนิมขึ้น
โหแค่ปล่อยพลังอะไรยังหลุด ป้องกันด้วยวีโก้ระดับเทพ ยับซ้ายเก้าสองแปดย่อ ขวาตรงเก้าเก้าสองแปด
เคล็ดวิชาโคเมียมทรพี
ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก เพราะข้ามันของแท้ พลังคลื่นเคฟล่าเก้าเก้าสองแปดย่อ
แล้วข้าผิดตรงไหนเนี่ย
ก็ดูสภาพเจ้าสิ โลโก้ก็ซีด ขี้กากก็ขึ้น สนิมก็เต็ม ลายก็ไม่สวย
อ๋อจะดีนะสิ
แน่นอนสิ ทั้งใหญ่ ทั้งหนา ทั้งเงา โลโก้ก็สวย ไม่เชื่อดูสิ อยากหล่อแบบข้าไปเกิดใหม่ซะเพื่อนเอ้ย